โอเค ก็กลับมารายงานผลในซีรีส์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา EP นี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับ ผลประกอบการก็ยังพ่ายแพ้กับโชคชะตาเช่นเดิม งวดที่ผ่านมาก็ยังไม่ถูกรางวัลใดๆนะครับทำให้ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ 2,400 บาท ผลตอบแทนก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม ก็ไปกันต่อจนครบ 1 ปีสำหรับ lotto งวดที่ผ่านมา คืองวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 รางวัลที่ 1 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 518504 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 31 โอเค เราก็ไปกันต่อนะครับ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม จะตรงกับวันจันทร์นะครับ เราก็ไปสุ่มเลขรางวัลที่ 1 ที่เราจะทำการซื้อเหมือนเช่นเคย ไปที่โปรแกรมสุ่มนะครับ เลือกวันตรงกับวันจันทร์ แล้วก็กดปุ่มสุ่มหมายเลข โอเค เลขที่เราจะทำการไปซื้อก็คือ 265967